มาถึงเรื่องของการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวในบ้านเรากันนะครับ ปรากฏว่าททท.นั้นไอเดียใสออกมาเลยครับ บอกว่าจะนำน้องหมีเนยมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์อีกหนึ่งตนครับ ที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ก็คือน้องหมีเนยนะครับเขาบอกว่าให้เรียกว่าหมีนะอย่าเรียกว่าแมสคอตนะฮะนางฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์นะฮะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บอกว่าทางด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.นั้นเตรียมแผนละจะดึงน้องหมีเนยเนี่ยนะครับมาร่วมจากร้านบัตเตอร์แบร์เนี่ยนะครับมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทย จับเป้าไปยังนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์ครับเนื่องจากว่าน้องหมีเนยนั้นมี character น่ารักสดใส และทำให้หลายคนนะครับต่างก็รู้สึกว่าน้องก็เป็นความน่ารักด้วยความเป็นกันเองนะครับโดยจะเปิดตัวในเดือนนี้ร่วมกับการทำเส้นทางท่องเที่ยวโปรโมทให้ทุกคนนั้นตามรอยท่องเที่ยวคู่ขนานไปกับโครงการลาบูบูเที่ยวไทยนะครับขณะที่เป้าหมายการท่องเที่ยวในปีนี้นั้นเมื่อดูจากตัวเลขท่องเที่ยวต่างชาติเที่ยวไทยตั้งแต่ 1 มกราคมจนกระทั่งสิ้นสุด 30 มิถุนายนก็ครึ่งแรกของปีนะครับปรากฏว่าต่างชาติเข้าไทยไปแล้ว 17.5 ล้านคนครับคาดว่าทั้งปีนี้จะได้ตามเป้าหมายที่ 36.7 ล้านคนส่วนรายได้เฉพาะทางฝั่งต่างชาติน่าจะทำได้ 2.5 ล้านล้านบาทนะครับเพราะว่าจากการสำรวจจากหลายสำนักก็พบว่าประเทศไทยนั้นเป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งของโลกขณะที่ในปี 2568 นั้นก็ประกาศให้เป็น Thailand Grand Tourism Year โดยตั้งเป้าเพิ่มรายได้ท่องเที่ยวอีก 5-7.5% นะครับจากปีนี้หรือมีนักท่องเที่ยวในปีหน้าต้องทะลุ 40 ล้านคนกลับไปฟื้นตัวเหมือนอย่างก่อนโควิด -19 ให้